มาขอลองระเบิดเลยแล้วกันนะ <laughs> ถ้าทุกคนชอบใน part นี้ที่สู้กับพี่แป้งนะผมก็อย่าลืมกดไลค์ถึง300ไลค์เพื่อจะสู้กับ caster ต่อไปนะผมโอเคไปชมกันเลย โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนเนี่ยผมตอนนี้กำอยู่เพื่อเธอที่คุงนะผมเป็นแล้วก็กำอยู่เกมมาครับเช่นเคยนะผมวันนี้เราก็มาเปิด Lucky Block สู้ caster กันที่เคยนะผมว่าวันนี้ Lucky Block เราจะมาเปิดวันนี้คือ Lucky Block Rainbow นะผมแล้วก็ caster ที่เราจะมาสู้วันนี้ก็คือเป็นคนที่ดังมากๆครับผมก็ผมเป็น FC เขาเลยนะผมชอบดูคลิปเขาทุกคลิปเลยนะก็ต้องขออนุญาตเจ้าของ skin ด้วยนะผมที่เอามาใช้ทำแบบนี้นะผมโอเคเข้าใจตรงกันนะครับผม <laughs> ก็เราไปดูกันว่าเรามาสู้กับใครนะผมโอเคพร้อมหรือยังเขาคือใครอ่ะ ใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสื้อเหลืองอุ้ย อู้ใครคอใครอ่ะสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยมาถึงตีผมเลย <laughs> โอเคนะผมเขาก็คือพี่แป้งซีบิงนั่นเองเย่นะผมก็ตามที่น้องขอมานะว่าให้เอาพี่แป้งนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นพี่แป้งนะผมก็พี่แป้งจะมีเลือดอยู่ประมาณ1,000นะผมแล้วก็ใส่ชุดเกราะชุด rainbow แล้วก็ดาบใสนะผมที่ตีลอยฟ้าได้ นะผมโอ้โหพี่แป้งมาถึงนี่ตีผมเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิด lucky block สู้กับพี่แป้งกันดีกว่านะผม lucky block ก็มีประมาณนี้นะผมนี่ นะเอามาหมดเลยแล้วกันนะเพราะว่าของไม่ตก <laughs> แต่ของตกนี่ว่าไปอย่าง โอเคผมกินแตงโม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดเบาเสียงเกมแป๊บหนึ่ง โอเค นะครับผมเราเปิดกล่องโชคดีก่อนแล้วกันนะจะได้มีของโชคดีไปสู้กับพี่แป้งได้นะเพราะพี่แป้งเราโหดมากอู้ โอเคเลยโอเคเลย เอา <laughs> หนังวัวกลางๆเนี่ยไปนะผม เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อเป็นขวดยาอะไรวะ อุ้ยโอ้โหไฟฟ้าใส่พี่แป้งนะผมแจมเลยแจมเลยอย่างนี้ อุ้ยอะไรอ่ะอ๋อที่เสี่ยงโชค ใส่ไปได้อะไรเอายังไม่ลงท่อยังไม่ลงหลุมไปเนี่ย โอ้โห ถึงเอาท่อมาผมทำอะไรเอ้ยบวก lucky block ได้เปล่าวะเออใช่ใช่ใช่ น่าจะบวก lucky block ได้นะผม โอเคในนี่มันก็มืดแล้วทำเสร็จก่อนแล้วกัน โอเคผมจะไปบอก lucky block บวก lucky block ได้7โอ้โหของเต็มกันเลยทีเดียว ทิ้งไป มาเปิดกันต่อผม ฮึบอะไรอ่ะ อ๋อถือแล้วขุดเร็ว โอเค เฮ้ยได้นี่อีกแล้ว ได้อะไรอ่ะโอ้มันฝรั่งไม่กินเว้ยมีแตงโมแล้วเว้ยเราจะไม่นอกใจแตงโมแล้วนะผม <laughs> โอเคอุ๊ยอะไรอ่ะโอ้ no โอ้ตัวใหญ่ไปแล้วออกไป อย่ามาสู้กับคู่โอ้ยอย่ามาเล่นกับข้า <laughs> ตกใจหมดเลย อุ้ยทำอะไรไม่ได้เลยเอาทิ้งไปโคตรไร้ค่าเลยใช่ <laughs> ขอบคุณนะ เฮ้ยเรามาลองเปิดกล่องลบกันบ้างนะว่าเราจะได้อะไร มากล่องลบกล่องแรกอุ้ยติด ใช่ไหม โอ้โหคืออย่างนี้ติดเลย <laughs> ขออนุญาต game mode นะผมเป็นบล็อก barrier ใครจอกได้ไอ้บ้านะ <laughs> ตกใจหมดถ้าคนไม่มี game mode นี้ชิบหายตายไปวอดแน่นอนครับผม โอ้โหเป็นกล่องโชคร้ายที่ No มันอยู่ไหน โอ้โห God วันนี้เรามาสู้กับพี่แป้งอีดู ออกไป เฮ้ย อีดู เพลงดับดิเพลง ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้วันนี้เราไม่ได้มาสู้กับบอสเรามาสู้กับพี่แป้ง แล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ยตีได้ปะเนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ปล่อยไปดีกว่าผม โอเคก็ภารกิจเราโอ้โห ตีแล้วติดไฟนะผมภารกิจของเราเนี้ยคือมาสู้กับพี่แป้งไม่ได้มาสู้กับพวกนี้ God damn it บ๊ายบายผม <laughs> ถ่ายสื่อด้วยนะครับโอ้โหเมื่อกี้เป็นตัวอะไรที่ โอ้ใหญ่มากอะตกใจเลยกรีดลั่นบ้านเลย <laughs> นะ โอเค อ้าวแล้วซอมบี้เดียวมาทำอะไรวะเนี่ยโอ้ของกัง โอเคได้อะไรอ่ะเอาไม่ได้อุ้ยไม่ Undertale กูไปเล่นเด้อจ้าจ้าอุ้ยอุ้ยจะบอกว่า Undertale เนี่ยสุดยอดเลยนะผม นี่ Undertale ไม่หาย โอ้ออกไปเพลง Undertale โอ้โหตกใจเลยทีเดียวนะผมก็เมื่อกี้เป็นบอส Undertale ไม่ใช่บอส Undertale มันเป็นบอส Herobrine มันโหดมาก โอ้มีกล่องฟรีแต่ไม่ได้อะไรเลย นะอุปสรรคนี่เยอะเหลือเกิน <laughs> นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อหมวกอะไรวะ หุยหมวกกันหมวกดำน้ำ อ๋อ อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โหพี lucky potion หวานหมูเลยครับทีนี้อะไรอ่ะอ๋อรองเท้าอันเดียวกันนี่ โอเค ระเบิดเอาไปปาใส่แป้งโอ้โหจำได้อันนี้โคตรสุดยอดหรือว่าอันนี้วะเออนี่ดิปาทีนี้แบบพังเลย โอ้ผมจำได้ผมเคยเล่น <laughs> นะ โห เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้โหไหนลองถือดิโอ้โหเล็กเท่าจิมมด <laughs> เดี๋ยว โอเคอะไรอ่ะ ทองหนึ่งอันแรก iron แล้ว มึงโกหกกู <laughs> แกตายซะ โอเคผม lucky block แล้วก็เหลือเยอะ นะไม่ต้องรีบ กล่องต่อไปกล่องต่อไป ผมว่าเราน่าจะสู้ไปแป้งแล้วนะรู้ดิเราได้ยาเยอะขนาดนี้นะผมโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุนตะ what the fuck what happened โอ้ god โหว่าผมต้องตายอ่ะ เอ้าโอ้ เกือบไอ้หนูคิดจะสุกพี่เหรอหนู เฮ้ยอะไรอ่ะ ออบเป็น เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรทุกอันเลย คุณได้รับ100 diamond แค่เข้าไปในบ้าน ว้า เอ้ย ไม่ได้แดกหรอกไอ้หนู โอ้โหเป็น lucky block ที่เกรียนใช้ได้เลยเนี่ยชอบชอบโอ้โห โอ้โหอิ่มแล้วผมอิ่มเลย เฮ้ยโอ้ได้แต่ขวดแล้วเนี่ยผมว่าเราไม่ต้องบวกเยอะแล้วครับเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเนาะเดี๋ยวมันจะได้แต่กล่องโชคดี เดี๋ยวมันจะได้แต่กล่องโชคดีเกินไปนะผม โอเคอุ้ยอันนี้บ้าน NPC มีอะไรแลกเปล่าฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีอะไรแลก <laughs> โอเคเราจะเปิดกล่องธรรมดากันบ้างนะผมเมื่อกี้เราเปิดโชคดีไปเยอะแล้วนะครับ โอเคอุ้ยโอ้โหโอ้โหชิบหายตำนาน กอด โอ้กอดโอ้โห โอ้ยไม่ได้แดกหรอกครับผม โอ้ โอ้กอด โอ้โหโชคดีชิบหายเลยโอ้โห โอ้โห อร่อยเลยอ่ะ โอ้ได้ชุดอีกแล้วชุดอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหอุ้ยโอ้อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว ที่ขุดเหรอ ที่ขุดธรรมดานี่หว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย คุกกี้ไม่กินเฮ้ยระเบิดเอาไปพาเล่น ชุดเกราะมีแล้ว มีอะไรอีกไหมอุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะแต่ผมไม่ได้ตกใจผมตัวไกลเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันฆ่าได้เหรออ๋อมันฆ่าแล้วมันได้หินโอเค มันฆ่าเลยครับผม แต่ตัวนี้น่าจะฆ่ายากนิดนึงนะเนี่ย ฮะ อะไรของแกอะไรของแกโหดาบเราแรงมากเลยครับผมเอาฝนตก ปิดดีครับรออะไร <laughs> โอเค กินก่อนเพิ่มพลังนะผม ปึ๊บอุ๊ยอะไรอะมันคือลูกตาอะไรเหรอ จะทำอะไรไม่ได้น่าจะทำอะไรไม่ได้นะผมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยที่สุ่มด้วยแล้วใส่ลูกตาลงไป โอ้โหกอดโอ้ โอ้ โหไม่เท่าไหร่แหละ TNT อ่ะไม่เท่าไหร่แหละอุ้ยอะไรอ่ะ ไข่อะไรวะเนี่ย ไหนลองปาดิ อ๋อเป็นไข่บัวนี่เอง อ๋อพวกนี้ก็เป็นหมูเฮ้ยตีแล้วต่อไปเปิ้ลโกลเด้นด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกินให้ด้วยเลย เฮ้ยของดีมากแล้วหมูอ่ะ อ๋อหมูไม่ drop หมู drop ธรรมดาเฮ้ยมี lucky block ตรงนี้เปิดเลยครับผม โอ้ god ปึ๊บ ปึ๊บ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 อุ้ยดาบอะไรอ่ะอุ้ยดาบที่พี่แป้งใช้เลยนี่ โอ้นี่ไงดาบที่พี่แป้งใช้ โอ้มันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ โอเคงั้นเราใส่ทองไปแล้วกันนะ โอ้ ของดีมากเลยครับผม โอ้โหผมว่างานนี้พี่แป้งเรานะน่าจะแพ้ผมแล้ว <laughs> ผมได้ของดีมาก โอ้เอ้ยอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอพวกแก อะไรของแกเนี่ยฮะ อะไรของแกฮะฮัลโหล โอ้ไม้ตีไซดี drop ปลาด้วยนะ drop ปลาแต่ไม่ drop บล็อกเพชร อยู่ในแง่งจะไปไหนมันคือตัวอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกัน มันเป็นปลาเหรอหรือปลาหมึกวะปลาหมึกมันขยับเร็วได้ขนาดนี้ก็บ้าละ หุ้ยบ๊อบว่าไงเพื่อน โอ้ด่าผมแรงว่ะแป๊บเดียวบ๊อบตายเลยอะ เฮ้ยโอ้โหโอ้ god damn it โอ้ god โอ้ตำนาน โอ้ โอ้ โอ้พวกนี้ พวกที่พวกทรยศ พวกทรยศจงออกไป โอเค เปิดต่อให้ผมเหลือ24กล่องเหลือ24กล่องสุดท้ายแล้ว เอาหมูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอีกแล้วโอ้ถือแล้ว อ๋อถือแล้วเราจะมีพลังเอฟเฟกต์ครับผมเฮ้ย ว้าย มึงเล่นอะไรเนี่ยไอ้ยอย่า โอ้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับโชคดี see you again <laughs> สู้ผมไม่ได้หรอกนะ นะ sorry นิดนึงนะจ๊ะ <laughs> โอเค อ้าวทำไมวางไม่ได้ อะไรอะคำเตือน อะ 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 เอาพี่เป้งหายตัวได้พี่เป้งอ๋อพี่เป้งอยู่นี่แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ช็อกตันแป๊บ เหมือนเราต้องฆ่าพี่แป้งแล้วเราต้องให้พี่แป้งเกิดใหม่นะผมโอเคไม่เป็นไรครับผมเราเปิดต่อแล้วกันนะ โอ้ไม่ แต่คำเตือนน่ะมันลงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ มีเอมเมอรัลปลอบใจว่ะ อะไรอ่ะ5 วิ ฮะอีกแล้วเหรอย่า อ้าย โอ้ดีนะที่ไม่ได้เปิดใกล้พี่แป้งแน่พี่แป้งอยู่นี่นะเนี่ย โอ้โห ทีมึงเริ่มเกลียดกูละกูจะไปไว้ใจมึงละเพื่อน อ้าวพี่แป้งเดินออกมาได้ไงเนี่ยพี่เข้ากรงไปพี่เอ้ยเข้าบ้านพี่ไป ไม่ <laughs> ใช่กรง เอาทำไงดีเนี่ย เดี๋ยวจะเปิดแค่นี้แล้วก็สึกพี่แป้งเลย แต่พี่แป้งก็ติดสถานะอยู่ <laughs> หนี พี่แป้งเข้ากรงไปมา โอเคนะผมตอนนี้ก็พี่แป้งของเราก็ได้กลับเข้าบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรารีบเปิดเลยดีกว่าผมโอ้โหเป็นแบบโอ้โหเป็นระเบิดที่เกรียนมากเลยผมเจอไปแล้วผมตันอะนะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้พี่แป้งก็หลุดออกมาจากบ้านได้ด้วยนะ โอ้โหอึ้งเลย อย่าได้ระเบิดอีกนะ รู้สึกว่านี่จะเป็นปืนนะ อ๋อเป็นปืนระเบิดนะต้องมีระเบิดอยู่ด้วยนะ โอเค นี่แบบพังไม่พอยังให้ปืนระเบิดฉันมาพังแมปอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรอะหมวกเรา มันกลางเกินไปอะ เฮ้ยเราทิ้งนะทำไมวะ เฮ้ยเราขึ้นมา โอเคหุ้ย EXP มันจะไป enchant ปึ๊บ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  โอ้กอดดีแล้วผม อะไรอะไข่อะไรวะ อ๋อถือแล้วมันติดพิษไอ้บ้า เอาเราเอากางเกงลงไปดีกว่า อุ้ยโอ้โหได้ของดีมากเลย ถ้าเปิดตอนเล่นกับพี่ขวัญพี่พีแบบนี้ก็ดีสิของดีชิบหายเลยครับผม เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไร เปิดต่อครับผม อุ้ยโอ้โหโอ้โหถ้าผมตีรับรอง <laughs> รับรองนะเดี๋ยวเรามาตีกันตอนสู้พี่แป้งเสร็จแล้วกันนะครับผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ขุดได้ไหมอะเอาขี้เกียจขุดช่างแม่ง โอเค โอเคแล้ว lucky block ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้แล้วผมโอเคเดี๋ยวผมก็ขอไปจัดของแล้วก็สู้กับพี่แป้งกันแล้วกันนะโอเคไปเลย มาตอนนี้เราก็ได้จัดของเสร็จที่เรียบร้อยแล้วผมโอเคนะครับเราจะไปสู้กับพี่แป้งกันนะครับโดยพี่แป้งจะมีเลือดที่ 1,000 นะครับที่ผมบอกไปแล้วก็ดาบนี้มันจะทำให้เราลอยได้ประมาณนี้ครับผมโอเคมา ถ้าพร้อมแล้วพี่แป้งเชิญออกไปได้เลยครับผมเดี๋ยว ผมไม่มีขวานนะพี่งั้นผมมานี้แล้วกันนะพี่ โอเคพี่แล้วผมจะสู้กับพี่อย่างนี้ก่อนแล้วกันผมจะใช้ดาบนี้สู้กับพี่ก่อน พี่ตีผมหน่อยพี่โอ้โหพี่แป้งก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่ผมโหดกว่า <laughs> นะ โอเคครับผมก็เราก็จะเล่นกับเขาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราตีรัวเกินไปเดี๋ยวมันตีเราเดี๋ยวเขาตีเราไม่ได้นะผม โอเค โอ้เขาตีเราแทบไม่เข้าเลย <laughs> เขาตีผมแค่ไม่เข้าเลยพี่แป้ง โอ้กอดโอ้โหดาบพี่ขี้โกงมากเลยพี่ โอ้ โอ้โห นี่แน่นี่แน่ นี่แน่อึบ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  เลือด1,000ครับผม พอที่ผมจะไม่ใช้ขวาในสีชมพูเนี่ยผมเดี๋ยวพี่แป้งจะตายเร็วเกินไปนะผมก็เลยเล่นกับเขาก่อนนิดนึง มาขอลองระเบิดเลยแล้วกันนะ <laughs> อึบ โอเค มาต่อพี่เราอยู่ในไฟกันด้วยกันนี่แหละพี่ มาอึบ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 โอ้ พี่นี่ก็โหไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย อึบ โอ้ เฮ้ย ชิบหายละเลือดผม ไม่พี่ก็โหใช้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ไหวแล้วพี่บ๊ายบายพี่ ผมจะสู้นี่กับพี่แล้วพี่ ไม่ได้พี่แป้ง อึบอึบ โอ้ตายยากมากโอ้โห แล้วพี่แป้งก็ตายทิพร้อยนะผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเราก็สู้พี่แป้งได้นะโอเคเดี๋ยวเราลืมอย่างหนึ่งครับตรงนี้ครับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ปิ้ว <laughs> ก็ประมาณนี้อุ้ยตรงนี้มีอะไรด้วย อ๋อเป็นน่าจะเป็นเพชรนะครับโอเค ก็ไงสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอ skin ขออนุญาตใช้ skin พี่แป้งอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ขอบพระคุณมากนะครับพี่แป้งอนุญาตนะผมพี่แป้งก็จะไม่เห็นคลิปนี้หรอกแต่ผมก็ขออนุญาตไปก่อนโอเคถ้าใครอยากสู้กับใครเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยนะผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตัวเองโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกัน part หน้าว่าเราจะสู้กับตัวอะไรอย่าลืมกดให้ถึง300ไลค์เลยนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ยพี่ยังไม่จบอีกเลยโอเคไปแล้วบ๊ายบาย